สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ cardgame Union Arena นะครับ ในชุดที่มีชื่อว่า Wind Breaker นะครับ
การ์ตูนดี
เรียกว่าเป็นการ์ตูนอ่าอะไรดีเป็นการ์ตูนนักเรียนตีกัน
หึ นักเรียนตีกัน
ในเวอร์ชั่นที่ไอ้นี่ดีขึ้นกว่าเดิม
อ่า
นะครับ เพราะว่าไม่ได้ตีกันแบบธรรมดาเรียกว่าไม่ได้ตีกันแบบธรรมดานะ
อืม
เรียกว่าตีกันแบบอ่าเป็นปานปกป้องนะครับ
โอเค
จริงจำบทพูดไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดู recap บทพูดไม่ใช่อย่าไปทำเลยนะครับเดี๋ยวติดเหลืองนะครับ
อ่า
ไปเอาคลิปใครมาก็ไม่รู้นะครับ
นั่นน่ะสิ
เอาละเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมด หนึ่ง กล่องนะครับ ซึ่ง หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมดอ่าสิบหกซอง
ใช่ สิบหกซอง
นะครับอ่าหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีทั้งหมด แปด ใบ
อ่ะ
นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ
มา
เอาล่ะก็เราจะเปิดแล้วเรียกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยกำลังจะมีซีซั่นสองด้วยนะครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ยังไม่ประกาศประกาศสร้างไปแล้ว
ดีจัง
แต่ว่า
จะบอกเลยเรื่องนี้ผู้ชายหล่อเยอะ
ประกาศสร้างไปแล้วเนาะ
ประกาศแล้ว
สร้างไปแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าฉายเมื่อไหร่นะครับ ใครมีข้อมูลก็มาพูดคุยกันได้
รอไปก่อนนะ
นะครับ ซึ่งก็วันนี้เราก็เปิด สิบหก ซองนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราเปิดไปแล้ว สาม กล่องนะครับ เปิดแอบเปิดลองดูไปแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนกับว่าช็อกๆอยู่เหมือนกัน
หัวใจวายอยู่
นะครับ อือหือ
อื ม
แล้วก็อันนี้เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะเปิดข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ย อืม อันนี้ชื่ออะไรนะ โจ ไม่มันชื่ออะไรวะ โจ ไม่ใช่โจทาโร่ โจทาโร่ โจบาน่า ไม่ใช่นะครับ
ในหัวโจซึเกะแล้ว
ไม่ใช่ มันชื่ออะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวกูอ่านให้แม่
ไอเนี่ย จำได้แต่ลูกพี่มันนะครับ ลูกพี่โจจินะครับ
โทกาเมะ
อ่า โทกาเมะ ใช่ รุ่นพี่โทกาเมะนะครับ
อ่า
แล้วก็หัวหน้าของฝั่งเนี้ยก็คือรุ่นพี่โจจินะครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ ฝั่งนี้ ดูใบสุดท้ายอย่างเดียวพอ
เออใบสุดท้ายอย่างเดียวพอ ถ้าจะดูทุกใบเนี่ย
โอเค
สงสัยพรุ่งนี้ก็ไม่จบนะครับ
ใบสุดท้ายของเราเป็นเขียวๆอ่า
เป็นสีเขียวและเป็นเพื่อนหัวเหลือง
หนุ่มตัวประกอบ ฮ่าอะไรเนี่ย อากิฮิโกะ
อ่า อากิโกะนะครับ
อากิฮิโกะเออ โห
ซึ่งบทน้องเป็น อ่าเขาเรียกนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นฝ่ายข้อมูลนะครับไม่บูไม่เก่งแต่เป็นฝ่ายข้อมูลและนี่สีเขียวนะครับ
เออ จำไม่ได้เลย
อ่าอันนี้เด็กบ้านนอกคอกนาอีกแล้ว ชื่ออะไรนะตัวนี้ตัวที่อ่ามัสเซิลบ่อยๆนะครับ
มัตสึไข่วะเนี่ย แต่เขาเขียนว่าไทกะนะ
อืม นั่นแหละถูกต้อง
ไทกะ
นี่ได้ action point ด้วยสวยๆนะครับ
โอ
อ่า
้ ในนี้เขาจะมีกี่ action point เนี่ย
มี สิบสอง แบบ มีอันที่สวย อันที่เป็นแบบ Action Point พิเศษ หก อัน แล้วก็เป็น
อ่า
Action Point ที่เป็น Action Point ธรรมดาอีก หก อันนะครับ รวมทั้งหมดเป็น สิบสอง แบบนะครับ
อ่า ของเราบ้างฝั่งเรา ฟุ๊บนี่เป็นโจจิกำลังเหงียนหน้ามอง
โจจิ อ่านี่ตัวนี้เป็นโตต้องใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันข้างหลังนี่คุณพี่สาวนะครับร้านขายกาแฟนะครับขายขายข้าวนะครับ และนี่เหลือห้าอุเมมิยะครับนี่หัวหน้าโรงเรียน
เมื่อกี้หมายถึงโคโตฮะปะ
โบคุริน ใช่โคโตฮะ
อืม
ถือว่าดูดีนะครับ
นางเอกของเรื่องใช่ไหม
เฮ้ยนี่เอส จะเรียกว่านางเอกไหมอ่ะเขาเขาก็เป็นคนที่มีอายุมากกว่าพวกนี้ ใช่ไหมคือเขาเป็นรุ่นคุณพี่สาวมาขายของที่เมืองนี้นะครับ
<laughs> ก็ ก็แต่แต่รุ่นพี่เราก็ชอบเขานะ
อืม
เกี่ยวปะ
เกี่ยว
<laughs> เกี่ยวด้วย อ่ะใครก่อน
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ของเราก่อนก็ สีเหลือง
สีเหลือง
ก็ผ่านมาเห็น
อ้าวมาแล้วคนนี้เป็น เอส อาร์
โห ชื่อมึงยาวจังเลย
ชื่ออะไรวะ
อ่าซูกิชิตะ
แต่จริงๆเขาไม่เรียกอย่างนั้นนะ
ซูกิชิตะเนี่ยคือคนที่ไม่ค่อยสนิทอ่ะเขาถึงจะเรียกชื่อนี้กัน
ใน เออแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเขามีฉายาแล้วจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่รู้นายผม
ดูมันดูจริงๆแล้วมันดูจบเลยแล้วรีบมาเฮ้ยนี่สีเขียวมืออย่างนี้ซากุระป่ะซากุระ
ซากุระ
นี่
อ๋อชื่อด้านหลังเขาแบบว่าเคียวทาโร่เนาะ
อืม
เนี่ยเคียวทาโร่ แต่ว่า
แต่ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีนะ
มันมันมีฉายาอยู่อ่ะ
จริงในเรื่องมันมีฉายาอยู่นะครับ
เออ
เฮ้ย เอส อาร์ ออกสองใบแล้ว
นั่นน่ะสิ
ถือว่าดูดีนะครับ
ก็ดูดีนะ นะ <laughs> ดูเสียง
เฮ้ยยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังยังเล่นได้ <laughs> จริงๆเรามาหาอะไรเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ แต่จริง จริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับสามกล่องที่เปิดไปเนี่ยน่าจะมาฝั่งทางโรงเรียนในนี่มากกว่าแล้วมาทางโจจิมาทางอะไร
อ่าโรงเรียนเสือ
โทกาเมะอะไรพวกนี้แล้ว
อ่า
มาโรงเรียนเสือกันแล้ว
โรงเรียนเสือ
และนี่เลยครับสีเขียวมาอีกแล้ว อ่ามาเป็นซากุระคัลเลอร์นะครับ
อ่าซา ซากุระ ของเรานี่สีเขียวเมื่อกี้เห็นแวบๆเลยเขียวเขียวไปเลยชมพูมาเชียว
ชมพูมาเลย
เนี่ยมิซึมิซึกิ
อืม
คนนี้เราชอบนะเป็นแบบหนุ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเป็นการสู้แบบองค์ทรงเครื่องอยู่เหมือนกันนะ
ไม่เราว่าเขา
คือมันสู้แบบหล่อ
เปล่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายแบบสายแฟชั่นนิดนึง
ๆอืมเขาสู้แบบหล่อๆสีเหลืองมาแล้วฟึบนี่ไงโทกาเมะ
โอ้ยเขาหล่อจริง
เรียกว่าครบเลย
เออ
เปิดสี่กล่องได้สี่ใบ
ก็น่าจะอยากอยู่กับเราแหละ
เออคงน่าอยากอยู่กับกูเลย อยากให้กูเล่นจะแน่ๆเลยนะครับสำหรับโทกาเมะนะครับ
นี่ของเราบ้าง สีเหลืองเหมือนกันสีเหลืองก็ผ่านมาเห็น
อ่า
ไอ้อะไรนะซูโอ
ซูโอคุง
ซูโอคุงเนี่ยจำได้ว่าสาวๆนี่ชอบมาก
แต่ท่าต่อสู้มันเท่จัดๆเลยนะถ้าใครได้ดูนะครับซูโอนี่แบบแบบมวยจีนเลยนะ
เทจริงโอ้
อ่าใช่เลยมูชิ
กระตบหัวกูทำไมเนี่ยอันนี้ action point
อ่า Action Point สวยสวย
สวย
และใบข้างหลังครับสีเหลืองมาอีกแล้วครับไม่มีอะไรนะครับอันนี้พี่ยาแก้ปวด
ฮะอ๋อ
รุ่นพี่ยาแก้ปวดนะครับจำไม่ได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวกูอ่านชื่อให้
หัวหน้ากลุ่มอะไรนะโทอะไรนะ
โทมะ
เออหัวหน้ากลุ่มอะไรนะอะไร
อ่ะ
ทามงอ่า
อ่า
หัวหน้ากลุ่มนะครับ
ปวดหัวว่ะ เฮียยา
มุกเยอะเหลือเกินพูดอะไรไม่รู้นี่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 สวยสวย
ยาแก้ปวด
อา
อืม่
action point สวยสวย
ขนาด action point ยังมาเลยนะ
ใช่มันให้กูเล่นแล้วล่ะชัดเจนเฮ้ย สวยเปล่า
กระชากเลยแล้วกัน
โอ้
มึงใครเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ใบดาวเพื่อนพระเอก
ย
แม่งเป็นยูดาวเลย
โอ้โห
หนักจริงๆล็อกนี้เกลือ
เปิดเปิดปิดคลิปเลยได้ไหม
เกลือจัดๆช็อกเลยกู
ไม่ไหวแล้ว หัวใจวาย มึงใคร
โอ้ มึงคาย เพื่อนพระเอกแม่ง
นาย จะเรียกว่านายตัวประกอบก็ไม่ได้ด้วยนะ
นายเป็น ก็เป็นตัวประกอบไม่ได้มันเป็นตัวเดินเรื่องนะครับแต่ว่าเป็นตัวตัวเดินเรื่องสายข้อมูลนะครับ
เออ อ่ะแกะก่อนเลย
และนี่เราเหลืออีกไม่กี่ เอส อาร์ นะ
นั่นน่ะสิ
ของพี่ฟูป่ะ เอส อาร์ ใช่แล้ว ซูโอ
โอ้ยัง
อ่าถือว่าเป็นตัวดี
ไปทางซูโออ่ะ
ซูโอนะครับซูโอ
นี่ก็ซูโอเหมือนกัน
คนละตัวด้วย
ใช่อันนี้เป็นแบบบีสองจี้
ของฉันหมดแล้วเหลือซองสุดท้ายที่แกแล้ว
ใช่มันก็จะต้องเหลือสองชั้นเนี่ยแหละ
โอ้โห
โคตรหูอ่ะ
เออ
ไม่มีความแบบตื่นเต้นอีกต่อไปเพราะกู
และ
อ้าว
อ้า ว
นี่รุ่นพี่นี่
ใช่ ปีสองนะครับหัวหน้าหน่วยของปีสองในกลุ่มทามงนะครับ
ไง
ชื่ออะไรนะลืมแล้ว
อ่ะเอามาให้ดูหน่อยสิชื่ออะไรคาจิเลน
อ่าชื่อเลนถูก
อืม
ไม่ทำอะไรเลยนะครับฟังหูอย่างเดียวนะครับ
หูหูดับ
ฟังจนหูดับไปแล้วพูดกันไม่ค่อยได้ยินแล้วนะครับ นี่สวย
แต่การ์ดเรื่องนี้สวยอยู่นะ
ๆใช
อ่นิเมะเขาใหม่รูปมันก็เลยดูสวยไปหมด
ใช่ อ่ะแต่กล่องนี้ก็ได้ ห้า เอส อาร์ นะเอ้ยเรียกว่าได้ ห้า เอส อาร์
อืม
มันก็เลยแบบส่วนใหญ่กล่องที่ได้ ห้า เอส อาร์ เนี่ยมันจะการ์ดมันจะไม่ไอตัว ใบดาวเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยดีนะครับ
อ่า
อ่านี่ ห้า เอส อาร์ นะครับรอบนี้นะครับนี่โทกาเมะนะครับซากุระนะครับนี่ ผิดฝั่งนะครับดูกล้องแล้วงง นะครับเลนนี่ซูโอนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะลืมอีกแล้ว
อ่าชื่อแม่งยาวอ่ะคนเนี้ย
เออชื่อแมวมันชื่ออะไรนะ
อ่า
ซูกิชิตะ
อ่าใช่สุกิชิตะ
แต่จริงก็ชื่อในเรื่องมันต้องมีฉายาแล้วจำไม่ได้แล้ว แล้วก็นี่นะครับโทกาเมะนะครับจบด้วยโทกาเมะ แล้วก็อันนี้ใบดาวของเรานะครับ
เหนื่อยจัง
อากิอะไรนะ
อ่าไอ้นี่อากิฮิโกะอากิฮิโกะ
อากิฮิโกะมันยาวมากเลยเนี่ย
อืม ใช่ นิเรอิอะ นิเรอิ
เออชื่อเป็นน้ำดื่มเลยมิเลอินะครับ
นินินิไม่ใช่มิ
อ๋อโอเค
ตัวนี้โว้ย
อ่ะก็จบไปแบบเหงาๆนะครับเรียกว่าเหงาจริงนะครับจบไปนี้นะครับเละเทะนะครับ
คลิปมันจะดูเศร้านิดนึงเนี่ยเศร้ามาก
เออ คลิปก็จะดูเศร้านิดนึงนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้พวกเราสองคนลากันตรงนี้เลยขอบคุณนะครับ
ที่เข้ามารับชมนะคะ
ที่เข้ามารับชมนะครับ